เสียวนะ
เสียวหลังหรือเสียวก้นครับ
<laughs>
<giggles>
เสียวหน้าครับเสียวหน้า อยู่ฝั่งนู้นนะครับ รู้ว่าเสี่ยงแต่มันต้องขอร้อง
เสียลูกซองเปล่า
สวย
สวย
ล่วงละล่วงละ หมุน เจอไหม
ตัวเดียว ตัวเดียวเพื่อนฆ่ามัน
ล่วง
สวย
เอ้ย
ตัวเดียวตัวเดียวข้างหน้า
เอ้า <laughs> คำว่าตัวเดียว <laughs> ผมไม่ได้ว่า
เลือดโล
เอ้าสะดุ้ง
อ้าว
ไม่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  <laughs>
อยู่นั้นไม่ได้นะเว้ย เล่นกันหน่อย
อาวุธมันโลแล้วอ่ะอาวุธมันลูกโลแล้วอ่ะ เออเนี่ยเพื่อนอ้อมหลังแล้วชุบผมเลย ผมก็ได้แหกหน้าแม่ง
ลงไปข้างล่างแล้ว ถอยมาก่อนก็ได้
โอ้ยมันชุบเพื่อนแล้วว่ะผมจะตายปะวะ อุ้ยเพื่อนมันอยู่ตรงหน้าผม โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยบอมแรง
โดนโดนโดน สะดุ้งสะดุ้ง
ถอยมาครับ
ล่วง ล่วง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 บอมแลนล่วงนะเราสบายแล้วเหลือฝั่งนี้ ไหวใส่
เออตรงเนี้ยเนี่ยมันอยู่ข้างล่างเหรอ
ไหวก็ใส่ครับ ใครไหวก็ซัด
อ๋ออยู่ข้างล่าง
<chuckles>
ข้างแล้วเหรอ ไม่อยู่บน
ตายแรก
แรกใช่ไหมครับผมเสียวเลย
แรกแรกแรก
โอเค
ตี้หนึ่งมีตี้หนึ่ง อยู่ข้างหน้าเราใกล้ๆ
นั่นน่ะ ในรูครับวิ่งเข้าซ้ายไปแล้วเอ้ยเข้าขวาเข้าขวา
ก็จะมีไฟอ่ะ
ไหวก็ซัด
มีขวามีขวา
อุ้ย ถอยนะถอยนะผมถอยนะ นั่นน่ะ
นี่ไงเออถูกแล้ว เอ้า ขวาเพื่อน
สวย
ยึดได้เต็มตัว
โอ๊ย
ระเบิดเต็มตัว
Officer ลูกพิษ Carbine ด้วย Officer Carbine ลูกพิษระวังนะมันเร็วมันยิงเร็วใจเย็นนะใจเย็น
ถอยอะไรครับ
คือ2นัดตายครับ110 104แต่เมื่อกี้ผมง้างธนูเต็มข้อเลยไม่ตายเฉย
มันติดลูกระเบิดผมเลยนะจริงอะ
แม่งกลับมาสวนผมโคตรไวอะ 2เท้า 2 เท้า
ไม่เพื่อนมันก็ คนละตีบอก สวย
สวย
มีอีกมีอีก
ถอยก่อนครับ ถอยก่อน ระวังกล่องระเบิดนะ
ซ้ำศพซ้ำศพซ้ำศพ ตาย
สวย เดี๋ยวตีนอก
มีอีกตัวนั้นอ่ะ ใช่ปะ
เหลือตี้นอก เหลือตี้นอก ฮิวก่อนครับ ฮิวก่อน
แม่งโคตรโหดเลยอ่ะปืนที่อะไรวะมันยิงแล้วระเบิดตายเลย
หน้าไม้รัวครับ ต้องเล่น
ผมเล่นแล้ว
มันยิงเจาะทีเดียวปุ๊บแล้วมันก็คาอยู่งั้นเลยนะถ้า
มันอยู่ฮะ
ใชๆ
ไม่มี perk ก็คือ่เอาออกไม่ได้
มี
ต่อให้เอาออกมันก็
มีปึ๊กอะ
delay ระเบิดอยู่ดีใช่ปะ
ใช่ ถึงเราพันแผลมันก็ระเบิดอยู่ดี
ปัญหาคือ มันเบาอ่ะบอมแลนนะครับ
มันเหยียบ
ชุบได้นั่นน่ะ เนโคอ่ะ
กดใช้ทีหนึ่งก็ได้ครับ กดใช้ทีหนึ่ง กดใช้ก่อน อ๋อ ไกล ไกล ทำบอสอยู่
โอ้ยได้ ชุบผมได้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวผมเดินไปชุบ
เสียวเสียวเสียว <laughs> ถอยไปเล่นตรงอื่นได้ไหม อ้าว
ไม่ ผมโยนโดนไฟ ชุบได้
ใช่เหรอ
ใช่ไม่ใช่แล้ว
เอา
อยู่ซ้าย
ถอยเพื่อนถอยตรงนี้
Reload
อุ้ย
เลือด
โอ๊ย
จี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 ไม่เป็นไรถึงว่าตึงอย่างน้อยเราได้สู้มัน
โดนไล่ว่าผมคงไม่รอดแล้วครับ
อย่างน้อยเราก็ได้สู้สองตีครับ
นี่ก็ยิงจังเลย ไอ้ตัว W เนี่ย โดนอะไรครับ
เต็มหัวเลย
ธนูเหรอ?
ไม่โดนมาราธอนยิงหัว
มาราธอน เจ็บนะ เจ็บ ตัวนั้นน่ะเจ็บ มาแล้ว มาแล้วครับ มาแล้ว มา W N W มา อยู่ซ้าย อยู่ซ้าย
สวย
ตายไป
กระสุนระเบิดหน้าเด้งเลย
นี่ไงหน้าไม้ระเบิดอะ
เข้าดีไหม
หน้าไม้ระเบิด เข้าด้วยสิ่งนี้ไง
เล่นเลยครับ เรายิงยัดเลยเหรอ
ผมเข้าแล้วคุณ
เฮ้ย
ผมอยู่ข้างบนนะ ผมจะเข้าจากข้างบนนะ
เฮ้ยตัวข้างๆคุณข้างๆคุณ
อยู่เปล่า? มีสปาร์กนะ ผมพลาดไม่ได้ ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ
<laughs>
ผมดูเข้าไปมันยิงสวนผมเลยอ่ะยิงกันหน้าหายเลยอ่ะ โอเคข้างบนข้างบนข้างบน
สวย
สวย
เช็คศพอยู่ ไม่ชุบหลอก ยิงพิษใส่ศพก็ได้ครับ
ไม่มีคนครับ
โอเค
หมดแล้วฮะ
หมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ยผมอยากได้คาวคิงจังเว้ย
ผมเผาไปแล้วดิ ไม่ได้ผมอันตรายต่อชีวิตผม
เฮ้ยผมขอ save ๆนะตอนนี้ชิวๆนะฮะ
จะ save ทำไม
ปืนตกแล้วผมกลัวเดี๋ยวไม่ได้เล่น ขอยิงสักหน่อยนะฮะ
อย่าไปกลัวเลยครับ ชีวิตเราผ่านอะไรมาเยอะแล้ว
นี่ฮะคนมาละ
อย่าไปกลัว
มาลองนะฮะคนมาละ
ยังเขายังไม่เดินเลย
<laughs> สวยครับ
อยู่หลังรถครับ
ของผม นัดหนึ่งเพื่อน
โอ้โหนายโต
วิ่งไปไกลอ่ะ
อืม ไม่ใช่ตรงนี้เหรอครับ
ลูกซองครับใจเย็น
ตาย
<laughs> ซ้ำ
โอ้ยตาย
ผมซ้ำ
ตีนอกเข้า ลูกซองลูกซองเพื่อนระวัง
ถอยมาถอยมา
เย็ดเช่หล่อเกิน
ได้ยิงฟรีอ่ะ
อ่ะมีเสียงเคาะไกลๆน่าจะวิ่งตามไปด้วยแหละ
อืม
เพื่อน
ว่าครับ
ไอ้คำว่า toxic นี้มันแปลว่าอะไร
อ่า
อธิบายให้ฟังแบบ
อุ้ยอุ้ยนี่ไงเนี่ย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 
โดยรวม
toxic มันเป็นอย่างนี้ครับ Water Devil เป็นล้านตัวเลย
คู่อริใครไม่รู้
เฮ้ย ผมจับมือเขาแล้ว
<chuckles>
เลือดลดด้วย
เขาอาจจะชอบคุณก็ได้ครับ
แต่
เป็นผีหนอนสไตล์ญี่ปุ่นอ่ะเคยดูเปล่า
<laughs>
ที่ชอบดูอ่ะ
อุ้ย กลัวนะครับเนี่ย แบบนี้ผมกลัว
ที่มันจะเข้าทุกรูเลยอะ
โอ้ย
น่าจะชุบเพื่อนแล้ว อยู่ขวาของกำแพงตรงศพผมก็มี
อุ้ย
นั่นน่ะเมื่อกี้อยู่ข้างล่างข้างล่าง
เห็นแล้วเห็นแล้วครับเมื่อกี้ผมเปิดก็จะกระโดดยิง
ขวาครับ
เนี่ย
บ้านนี้มันออกด้านซ้ายได้นะครับ ยังอยู่ศพผมอยู่
อืมเห็นละ
อยู่แถวศพผมนั่นแหละ
โอ้ยปืน
เล็งหัวครับเล็งหัว เดี๋ยวเขามาเดี๋ยวเขามาใหม่
เพื่อนยิงอยู่ครับ
ช่วยแล้ว
โอ้ยบอมแล้วนะโดนคือตายนะครับ เปิดประตูเล่นเหรอโปรโตไกด์ไว้
สวย นะครับอยู่ตรงรถม้าตรงรถม้า เผื่อนิดนึงอ่ะดูวิ่ง
โอ้
ชุบครับชุบชุบก่อน
โอ้ยไม่โทษครับโทษ รีบรีบรีบ
ทำไมเมื่อกี้ผมยิงหัวไม่ตายอ่ะ
ล่วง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 
สวย
สวย เป็นดูโอเปล่าอะ
ไม่ใช่ครับผมว่าไม่น่าใช่นะ แต่แบบดักศพได้เลยครับฝั่งผมมองไม่เห็นนะ เอ้ยทำไมมันลุกเรื่อยๆเลยอะ
จะมีไอ้อ้วนอยู่สองคนอ่ะ โอ้ยผมเห็นนะ
สวย
ตายครับ เดี๋ยวตัวนึงกำลังวิ่งมาหาผม
ขึ้นไปแล้ว
ตาย
โอเค
อะไรกันเนี่ยเห็นผมเห็นพี่อ้วนสองนะไม่รู้มีอีกเปล่า
หน้าผมหลังหินนี้ หายตัว นี่ รีฟิว
ตายครับตาย
เรียบร้อย
อะไรวะ
ไปทำบอสอีกบอสหนึ่งไหมไหนก็มาแล้ว หรือว่า save แล้วแต่เลย
ทำบอสได้ครับทำบอสทำบอสทำบอส
บอสครับทำบอส
กลัวอะไรอะกลัวอะไรอะอุ้ย
ตัวฟรีอ่ะตัวฟรีออกเต็ม
ไอ้คน ฝั่งนู้นสามคน
ไม่มีเกตเตอร์เล็ก
อยู่ขวาครับอยู่ขวา
สวย
เอาตายเฉย
ตายตาย อยู่ในพุ่มไม้
อืมใช่ใช่ โดน เจ็บดิ
มาออกขวาไปแล้ว เฮ้ย ไปโล่งๆงั้นเลยเหรอ อ๋อ จะเนียน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
สัตว์มีเก็บเสียงด้วย
ลงน้ำไปแล้ว
ไปขวาไปขวา
มันลุกแล้วนะ
ลุกแล้วลุกแล้วตรงนั้นแหละ รัวๆเลยเออ
โอ้ยปืนอะไร
อะไรเออ
ผมไม่เห็นตัวหายตัวไอ้ตัวนั้นน่ะ
เห็นละ อยู่ในหญ้า เฮ้ยมีที่มาซ้อนอีกเหรอ
ไม่ผมโยน decoy ผมโยน
ไม่ใช่ไม่ใช่
decoy
ดีคอยดีคอย
อ๋อ ผมเห็นละผมเห็นละอีกตัวหนึ่ง
อยู่ไหนครับ mark หน่อย mark หน่อย
ใช่ครับใช่ใช่ใช่มันยิงผมได้
ผมได้มาแล้ววีหนึ่งผมได้มาแล้ว
สแกนเลย
บ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้
ยัดเลยดิ
บ้านนั้นใช่ปะ
หลังบ้านหลังบ้าน
ยัดเลย
เน็ตนัดหนึ่งนัดหนึ่ง
ยิงมาละข้างนอก
ตายครับตาย
ตรงไหนเอ่ย
ฝั่งขวา
ไม่รู้ยิงอะไร
มาดิ มาดิวะ
ปังปังสองที
เฮ้ย เป็ดแตกเหรอ
ไม่ปะ
เฮ้ยมีเป็ดแตก
คุณเหยียบกิ่งไม้ปะ
ผมไม่ได้เหยียบนะ
เป็ดแตกจากฝั่งนู้น
ไม่เป็ดอยู่หลังเขา North West ครับ
สวย
สวย อยู่บันได
ผมเช็คบันไดก่อน
ระวัง ระวังหัวนะ
ลาก
สวย อยู่ขวาอยู่ขวา
เชี่ยเอ้ยมันวิ่งไวด้วยไอ้พวกนี้ เนหรือเปล่าปลาอะไรอ่ะ
คนเหรอ
ใช่ครับเสียงปืน
ใช่ปะ
ปืนคน
งั้นกลับไปกัน
ไม่ได้โดนกูได้ไงวะ
สวย
ยิงอะไรของมันวะ
เพื่อนด่าหรือเปล่า
เอ้ย เมื่อกี้ผมอย่างฮาแบบ
ฮะ
เคยดูหนัง Pulp Fiction มา ช็อตซามูเอลแจ็กสันครับยิงโดนผนังหมดเลยอะไรเงี้ย มันยิงไม่โดนผมเลยแบบ
ไม่ได้เลยเบ็ด
อะไรของมันก็ไม่รู้
มีเรือสไนด้วย
จะบ้า
ไปสุดครัวละ
นั่นไง
ขอยิงหน่อย
ตบคน
อยู่ตรงบ้านขาวเล็ก
เฮ้ย อย่าทำอย่างนี้ ขอหน่อย
สวย
ๆหมดเหรอ
<laughs> เห็นตัวเดียวครับ
ยังนะ
ไม่มี อุ้ยระเบิด บิ๊กโอ้ยบิ๊กบันเดิลด้วย
เด็กดักสมบเลย เจ็บเจ็บ ศพผมศพผม อะไรวะ
เฉย
วิ่งมาแทงผมไม่ตายเลยนะศพนี้แหละ นายโต
ในตัว
ใช่ในโต
ของผมของผม
เอาไปแล้ว
ให้ผมดับนายโตไว้นะ ห้ามนะครับห้าม
มีคนหวงแหละ
เอาละ
ห่วงครับห่วง
กลับมาตัวหาย รอผมก็
เฮ้ย
ล่วงแล้วเหรอครับ
ดูผิดด้าน
เชื่อผมเมื่อกี้โทษแป๊บนึงนะ ข้างในเลยใช่ไหมครับ
ไปข้างใน
ใช่ใช่ครับ
ตอนแรกเราเหลือหนึ่ง
เหลือหนึ่งตัว
เหลือ หนึ่ง ไม่มันเหลือสอง
ศพเพื่อนใช่ไหมครับ
อือฮึ แต่มันคุณโชว์ไม่โดนนะ
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้วครับ
เหลือหนึ่งใช่ไหมครับ
เหลือตัวเหลือสองครับเหลือสอง อุ๊ยเต็มหัว เดี๋ยวผมไม่มีลูก ยิงเลยก็ได้ยิงเลยมันจะตายอยู่แล้ว
อุ้ยโห
โอ้ย
เต็มหัว
ไม่มีรูตรงนั้นได้ไงวะ
โอ้ย เกมแรกก็เอามาตกแล้วครับโอ้โห ผมจะบ้าว่ะ ดักศพได้ไหมครับ
มันชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่ ขวาเมื่อกี้นี้มันชุบอยู่
โอ้ลูกซอง แป๊บนะลูกซองครับลูกซอง
โดนอยู่ครับ
สวย
สวย จากไหนครับ
ดูเท้าผม ฝั่งนู้น
ข้างบนเหรอมีด้วยเหรอครับ
บนหัวครับบนหัว
อ๋อหลังคา
ผมไม่แน่ใจด้านหน้ามีตี้นอกด้วยเปล่า
หลังคามีอยู่ผมเลย
สวยครับ มีตี้นอกมีตี้นอก
แป๊บนึงแป๊บนึง
นั่นเขาเหยียบหนามกันแล้ว
ลงมาแล้วหนึ่งคนน่ะ
เอ้ยกินจากไหนวะ
ไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้ม
อยู่หลังคุณเลย ดับไฟครับดับไฟก่อน
โอ้ย